ทุกคนถามจริงๆนะทำไมถึงเลือกเรียนสาขารัฐศาสตร์ที่แม่โจ้แพร่หรอ
เราเรียนสายศิลป์มานะ วิชาคำนวณก็ไม่ถนัดเท่าไหร่หรอก แต่ที่บ้านอยากให้รับข้าราชการ
เราเป็นคนแพร่ จบ ปวช สาขาอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าอยากเป็นตำรวจ โชคดีที่สาขารัฐศาสตร์รับวุฒิ ปวช ปวส สายอาชีพเข้าเรียน
ส่วนเราจบสายวิทย์มานะ แต่เราสนใจในด้านการเมืองอะ ไม่รู้ว่าเรียนจบไปจะทำงานด้านไหนได้บ้าง
สวัสดีครับน้องๆกำลังคุยอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ พอดีพวกหนูกำลังคุยกันว่าทำไมถึงเลือกเรียนรัฐศาสตร์อะค่ะแล้วก็อาชีพเป้าหมายในอนาคตอะค่ะพี่
รายวิชาในหลักสูตรสาขาวิชารัฐศาสตร์ จะเกี่ยวข้องกับการเมือง การปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการบริหารงานในองค์กร ว่าจะเป็นของภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และชุมชนครับผม
แสดงว่าเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยอนาคตดี มีงานทำอย่างแน่นอน ผมเลือกไม่ผิดจริงๆครับที่มาเรียนรัฐศาสตร์
ถ้ามีปัญหาอะไรก็พูดคุยกับพี่ๆหรืออาจารย์ได้ครับผม เพราะพวกเราเป็นครอบครัวสิงห์ไพรครับ
ขอบคุณครับ
ของการรับสมัครงานหลายอย่างเนาะ ทั้งในส่วนภาคเอกชนใช่ไหมครับ ภาค รัฐวิสาหกิจนะครับรวมถึงภาคราชการนะครับจริงแล้วมันมีหลายช่องทางที่เราไปได้ครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนที่เราหลายคนเนี่ยที่อาจารย์เคยสอนแล้วก็เคยไปร่วมกิจกรรมเนี่ยหลายคนก็ทำงานทั้งประกอบอาชีพเป็นข้าราชการก็มีใช่ไหมครับบางคนก็ไปสอบเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่น อยู่เทศบาลอยู่อบต บางส่วนก็ไปอยู่กับภาคเอกชนนะครับเช่นบริษัทต่างๆนะครับหรือบางส่วนที่อาจารย์เจอเนี่ยไปอยู่กับภาคที่เป็นภาครัฐวิสาหกิจนะครับหรือภาคที่เป็นองค์การมหาชน นะครับบางคนก็ไปประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับดังนั้นเนี่ยทิศทางของการได้งานในทางการรัฐศาสตร์เราถือว่ากว้างนะครับ